คลิปนี้เราจะทำต่อนะคะ หลังจากเราได้ผ้าพันคอสั้นแบบนี้แล้วเราจะ พันคอแบบสั้นแค่นี้ก็ได้ หรือเราจะเพิ่มเติมก็ได้ ก็ไปถักอีกคู่หนึ่งเท่ากันนะคะ อีกแผ่นหนึ่งเท่ากันเลย พอถักเท่ากันแล้ว เราก็จะเก็บงานตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็ สอยตรงนี้ให้ติดกันนะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สอยส่วนนี้ให้ติดกัน เขาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ พอติดกันแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นฮูดนะคะ เป็นฮูดนี่ ก็จะเป็นฮูดส่วนที่เป็นหมวก จากนั้นเราก็เอาแผ่นนี้ที่เราถักเตรียมไว้แบ่งพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วเอาตรงครึ่งกับครึ่งชนกันนะคะ เดี๋ยวนะ เวลาพับครึ่งก็ต้องทำเครื่องหมายไว้ด้วย เช่น เอาอันนี้ก็ได้นะคะ เอาอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี้ยเขาจะมีให้ อย่างนี้เราก็เกี่ยวไว้เพื่อจะได้รู้ว่าถึงกลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวไว้สักอีกช่วงหนึ่งประมาณนี้นะคะ ประมาณสองฝ่ามือนี้เราก็กัดไว้ข้างละอันนะคะ เพื่อให้ตำแหน่งมันเท่ากัน ปักไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้อันหนึ่งนะคะอ่าพอได้อย่างนี้แล้วกางออกนะคะ กางออกก็จะหน้าตาแบบนี้ นะคะ กางออกอย่างนี้ แล้วก็เอา กึ่งกลางนี้นะคะ ที่เราต่อกันไว้นี้นะคะอ้าว ก็จะได้จุดตรงกลางนี้ชนกัน ตรงกลางนี้ชนกัน แล้วเราก็เอาได้ที่เหลือ สอยให้เขาติดกันนะคะ เวลาเราสวมใส่เราก็จะได้ฮูดแบบนี้ ตรงนี้เราอาจจะ หา พันคอเราได้หลายลักษณะ พันแบบนี้ก็ได้ พันแบบนี้ก็ได้ หรือจะห้อยลงไปข้างล่างก็ได้ แล้วก็เอาเข็มกัด หรือเราจะพกตัวเกี่ยวไว้สักอันหนึ่งประจำ เอาเป็นเข็มกัดก็ได้นะคะ เข็มกัดอย่างเงี้ย ของของอันเนี้ย ของไหมพรมเนี้ย เราก็กัดตรงจุดที่เราจะล็อกไว้เวลาเราสวมใส่ เราก็จะได้ผ้าพันคอพร้อมเป็นฮูดไปในตัวด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมชุดอุปกรณ์แล้วก็เครื่องถักนะคะ อันนี้จะเราจะใช้เครื่องถักถักมันถึงจะสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ